สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเพ่นๆเที่ยงๆเนาะ ลาบปลาพี่น้อง หนึ่งพักลาบปลา กินกับมักถั่วเจียวพริกดิบ
ข้างหมอยังก่อนนะ
หมอต้มผักขี้เหล็ก
คือเงี้ยเงี้ย
ถ่านบ่ทันได้โยบ เห็นหน้าหมอเมื่อกี้ มาพี่น้องมากินน้ำกัน นั่งดีๆลูก
เอาบอสสุดนะ
นั่งดีๆลูกล่ะ คือมืดเถอะวะ ผู้ย่านะลูก มาพี่น้อง
ไปเลยครับ
แม่ก็ลงเมื่อมาเขา เจ๊ซ้ายกับอยู่ห่านสีเขียว มาเด้อพี่น้องเด้อ แม่ลงเมื่อมาเขาอยู่เทียง ลาบปลา หนึ่งพัก หนึ่งพักอีหุ่มเนี่ยน้องเฮยลาบปลา
มาเนี่ย ค่ะหมดกินข้าว
มะเขือพี่น้อง
หาลูกไว้บอกนะ
ไปหาลูกบอกมันลูก
เร็ว หาลูกเร็ว
เนี่ยมากิน กินลูกมากิน
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อ ลาบปลาเด้อ
ฮ้อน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 
มีเวียกบ่
เอ็งให้
ถามหน่อยได้มีเวียกบ่
ได้เอา
กินในน้ำขาวเลย
ไปทำเขาไว้
ฮะ กินใน
เก่าคือบ่เห็นโผล่ออกมา
กินในขาวเลย
ไปทำเขานะ
กินในข้าวขาว
แค่แดกกันอยู่เทิง
เงินบอกที่พูด
ขึ้นไปกินตำ อีแม่นะลงเมื่อมาเขา มีเวียกยังก็เว้าโลด
เออ ไม่มาแผ่บุญ บอกแม่โตเด้อ มาแผ่บุญสิแจกข้าวนำหมอน้อยหั่นแหละ
เมื่อใดเมื่อใด
และอันมืออัน10ค่ำนะห่อข้าวต้มมือ11ค่ำเนี่ยนี่ วันอันมือตั้งบุญนะวันจันทร์นี่แหละ
เจ็ดคำเจ็ด
มื้อนี้7ค่ำ
สีมือ
เผื่อหญ้าสียังสีอยู่ไสผองหำ7ค่ำมื้อนี้ก็มื้ออัน10 ค่ำก็ห่อข้าวต้มยัง3มื้อ
สามมื้อเนาะ
มื้อสี่ก็เป็นมื้อบุญแหละ แล้วก็ สิเฮิงเท่าใด
มื้อ10นะห่อข้าวต้ม
มื้อ10ค่ำห่อข้าวต้ม บอกมันให้มันเข้าไปห่อข้าวต้มน้ำแน่
อืมอืมอืม
เห็ดอยู่เห็ดกินน้ำแล้วมันกูแนวแหละโตกับเขาไปน้ำกันนั่นแหละคันว่ามันน่ะก็มันบ่ไปกับโตไปนั่นแหละ
อืม
มันบ่มีก็ไปวัดสองก็ไปวัดสามก็ไปแล้วแหละมีหยังบ่มีหยังก็พักเต็มสวนนี่น่ะเก็บมาให้เจ๊ใส่แดกมาลวกนี่น่ะมาหุงในต้นน่ะพระแดกเคยเดินเป็นทางอยู่
พังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังก็พักเต็มสวน
เออ บ่มีหยังก็ลวกผักขึ้นตำบักหุงลงเนอกพองหำ
ให้อม
ปลาแดกก็มี
ให้อมอิ่มไปงมกับแป้งเนาะ
มาหุงก็มี <laughs> มีหยังก็กินเท่ากันนั่นแหละสำมีนั่นแหละ
อืม
ก็ย่างเป็นนี่เลย
อืมอืม
เพราะว่าคนผู้เดียวมันก็ย่างแน่แต่งลิง <coughs> เพิ่นสิมึงอ่ะหยุดว่าเพิ่นสิมึงมื้อเช้านี่
อืมเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อบ่
เออ
แล้วก็มาเฮิงแหละเนาะเว้าพื้น
งานเออ มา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 ว่าเอาเงินมาสิไปซื้อบัตรต้นที่โทรหาผัวโตเธอผัวโตนะว่าจ้ะ
อืมอืม
โอ้บ่มาก็บ่มาหั่นแหละเรามีเวียกก็อยู่ไปหั่นแหละเรา
อืม
แล้วเวียกแล้วงานจังมาเราว่า เธอเฮ็ดเวียกเธอมื้อเช้า4
เอา
โมงให้ไปปลุกเธออยู่เฮือน
อืม
มาปิดขวานมักผิกขวมักผิก หมอแล้วเบิดเทิงเขาขวเทิงเขาผิกเรียบร้อย
อืม
เฮ็ดเวียกเธอแต่งเธอไปเล่าคนอีกบาทหนึ่งว่า
อืม อืมไปกับไผบัดนี้
ไปบาทหนึ่งเพิ่นไปเอิ้นเอาลิเอาลีว่าซั่น
อืมลองมือลองมือ
อืม
อันนี้
บ่อนสำคัญเฮาไปเองเฮือนพ่อใหญ่สำลีเฮือนพ่อใหญ่เลิศสิว่าเฮาไปเองเบิด
อืม
คือนั่นนี่เฮามาเองเบิด แต่ว่า
อืมเฮ้ยบอกก็ดอก
เออเว้าให้เพิ่นฟังแหน่ ก็สิไปแผ่เขาเซานอนแล้วก็สิเลยออกไปทางเขาอาแหล่ก็สิไปแล้วก็สิยาเฮายกเอานางเฮาบ่หลาย
อืม
เงินซ้ำเพิ่นเห็นนั่นล่ะเพิ่นซอยมาน้ำเจ๊สายแดงหั่นแหละแล้วก็กองบุญกองทานกับพ่อใหญ่คำอ่อนเพิ่นซอย
อ
อันกูสิซอยดอกนางกองบุญนะกูอีต้นมึงกูสิอยู่ต้นมุซาแล้วแต่มึงสิแถมสินั่นใส่บัดเอาขึ้นไปโอ้ยสาธุนะอ้ายว่าบุญคำนำสู้ว่า
ืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็เจ๊สายแดงมันหั่นแหละว่า สำเงินมันหั่นแหละก็บ่ได้มีหยังเอาหมูน่ะ 2,500หมูแต่ใหญ่ได้นางสำกะติกน้ำนี่2,500ก็พอเอาอยู่แต่กี้โอ้เกือบบ่ทันไอ้เลิศจนสิเอาเงินไปให้แล้ว
เอาหมูบ่หรือเอาหยัง อืม
เพิ่นสิไว้มาให้แขกคนกินเพิ่นสิดองลูกสาวเพิ่นน่ะ
อืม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 
ก็เลยเฮาไปจองก่อน
หมูไผน่ะ
หมูสะเต๊หมูแม่อีนาหมูลาดหมูจีดน่ะมันก็พอกินน่ะไผก็บ่อยากหมูพัน
เออ อืมอืม อืม
และหมูกับเพิ่นว่าสิเอาป้านํแต่ว่าสิเว้านำเพิ่นป้าน่ะซื้อไปซื้อปลาเพียมาลาบมาเป็นได้เฮาว่าหั่นนะ แล้วก็อันเป็ด10โต
อืม
เป็ดเฮาอีกครั้งเต็มสุ่มอยู่หั่น
ไปเจ้าของอื
เป็ดเจ้าของ
ม ใครก็บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ พอได้ถึงได้แทนกัน
อืม
ธาตุก็บ่ได้ซื้อ
อืมอืม
ตะกี้เจ๊ซ้ายแดกคนละสิพาไปซื้อธาตุราคา3,000เป็นยังป้าเห็นมาแล้วมานี่แม่ว่าหน้าไปเอาธาตุให้อีก
ขาดมาเป็นไง
ธาตุอันเขาจะเปลี่ยนธาตุไม่ใหญ่ออกไม่ใหญ่ซ้อนออกเขาจะเอาธาตุราคาหมื่นมาใส่นั่นเขาเจ้าซื้อ 5,000ต้นนี้เขาจะเอามันน้อยแล้วเขาเจ้าจะเห็นธาตุใหญ่ครอบครัวเขาเจ้าไปซื้อแล้วเขาเจ้าเลยยกเอาไว้ในหันแล้วไปบูชาเอาน้ำเพิ่น
อืม อืม อืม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 
บูชาดอกไม้กับเทียนซื่อๆของเพิ่นว่าห้อยแห้งดีแล้วพ่อใหญ่คำอ่อนว่าเพิ่นให้
อืม
แล้วตะก้มท่าสีในงามคือซื้อใหม่องค์ตรงสีผ้างามลิงลายตรงยงอยู่บักใหญ่แล้วตีนเสาตีนอันธาตุก็เฮ็ดแล้วแล้วเขาพ่อใหญ่เลิ่นเขาพ่อใหญ่ก้มเฮ็ดแล้วเบิดแล้ว
อืม อื ม
เรียบร้อยแล้วแนวนี้นะสีท่าน่ะก็ท่าเรียบร้อย
อืมมันกัน
ท่าสีผ้า
เนาะมันกัน
กะบุญยังว่าสาธุยังว่า
เออ บ่ได้ใส่งบประมาณไปอีกแห่งบ่มี
แห้งบ่มีจะว่าเนี่ยไปนั่งอยู่เขาสลินสาวซ้ายเอ้ยน้องเขาเจ้ามาหบกันสัวหยัวอยู่ซ้ายก็มาแต่ไทยเนาะเขาบ่าวมืดก็มาแต่บ้านลูกบ้านเมียเขาเจ้า
อืม
ไปนั่งลิ้นน้ำเขาเจ้าผัดซับอินผัดขับคล้ายเละ
อืมอืม
ตัวเองว่าโอ้ย จะขึ้นได้แล้วมันพิงเอาบาทเดียวอยากซื้อเลขบ่ได้เคยซื้อเลขจักเถื่อ
ได้ถือปะ
อัน โอ้ยจดให้อันแม่เฒ่าแน่นางเอ้ยว่าบอกว่าอันเอาอัน0110เด้อนางว่า2โต้แล้วโต้หาพันกีบว่าเอาหาโมงว่าเราไปถึงเลขซะ5,000กีบนั่น
น่ะ
อันเล่นพออ้าเจ้าคือซื้ออัน เลขตัวเดียว1001เจ้าพันยังบ่ได้พันว่าเจ๊สายแดกเอาเงินมามอบให้กู10,000แล้วกูสิซื้อหลักร้อยว่ะ
เออ อืม
จะว่ากูเฮงว่ามื้อนี้กูคือเฮงแท้ว่ากูได้เงิน
อืมอืม
แล้วไปถืออลีได้400,000คนอยู่ในหันซื้อน้ำกันเป็นเท่าใดผัวสายๆเพิ่น500 600บาทบ่มีไผไก่จักคนบ่มีไผเอาน้ำข่อย
อืม
ข่อยก็เว้าอยู่ว่าเอานะแม่เจ้าพันบ่ล่ะเขาล่ะบ่เชื่อว่าข่อยบ่ได้พันอิหยังเขาล่ะบ่ซื้อน้ำว่าซื้อน้ำเงินซื่อๆเขาล่ะบ่ซื้อน้ำจักคน ก็ถือแต่ผู้เดียวยังวะ
อืม
ถือผู้เดียวกับผู้นี้เบิดกระหม่อง100,000ไผก็เงินเฮงเงินเฮงเงินเฮงผู้สิบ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 เงินเฮงเบิด100,000 ค่าที่เขาจ่ายค่าที่เห็นก็ได้
อืม อืม
ของนางอยู่ซื้อเขาว่าบ่เคยซื้อเลขไผสิอยากซื้อน้ำว่าซั่นอันตาแอ
นั่นแหละบ่ซื้อน้ำข่อยห้องบ่วะ
แม่เฒ่าบ่เคยซื้อแล้วเราบอกไผก็มันว่า
อืม
บ่ซื้อแล้วว่าซั่นว่าบ่ได้พันหยังว่าซั่น
ไม่ข่อยได้เงินเฮ้ยบ่สิ
ว่าให้ข่อยซื้อข่อยเฮงว่ะ
บ่ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยแล้วก็เฮงพร้อมเนาะ
ไปไหม
เฮงพร้อมว่ะ
ฮะ
เงา
เดี๋ยวฉันก็แมวนะ
เงา นี่
ช่างมันแมวนะ เดี๋ยวดิไปตีนถึงเท้านะ
ยามันเหาะเล็กน้อยจากงานออกมาหัน
เออ
อืมคัดสมาธิไว้
นั่งคัดดีๆ
นั่นเด้อว่าเพิ่นเด้อ
โอ้
อืมอืม
ถึงเข่านะเว้ย
มาหำกับเขาไปเด้อ
โอ้ยค่ะ
เขาไปเด้อกับแม่เด้อ
บอกเข่าไหม
บอกไหม เดี๋ยวก็สิ
โอ้ย
ไม่ค่อยเข้าไปสอบ่จ้ะ
ไปหาเงินซะนอน
บอกถามมา
แล้วก็สิลงไปเฮือนอัน เบาตี้อาหาร
อืม
หนังเรื่องยุ่งเว้ย
แล้วก็สิไปเฮือนอาแหละหันก็สินำทางเมื่อ
อืม
มื้ออื่นแล้วสิออกไปนะบอหาแม่เฒ่าหัน
อืม
แล้วก็ บ้านน้อยพุ่นละเขาไอ้ปันหั่นแหละเฮายกเฮานั่งเฮาบ่ไล่อันบ่คุ้มบ่ห่มไว้น้องเฮายกเอา
เฮ็ดพอแล้วเนาะ
พอมันแล้วฮีแล้วป้างบ่ฮอดด้วยเฮาน้องผู้ใดฮักเขาบ่ถิ่มบ่ป้าเฮาเฮาน่ะฮอด
แม่น
เอา
บ่อนได้เขาถิ่มเออพอมันแล้วมันทัว
เฮ็ดพอมันแล้ว
น่ะเขาบอกขึ้น
มันบ่เฮ็ดเรา หอยมันแค้นอยู่นอนก็บ่รับ
เอ้ยไม่ลงมาล่ะ
ฮะ
ไม่ลงมาเชียงไขหัวเอื้อนเหรอ
เออแม่นอันนี้
<laughs>
ยังมาขาแล้วมาหาเสี่ยวกับบ่
มาหาเสี่ยว
เสี่ยวขึ้นมาข่าวก็ว่าน้ำลูกเสี่ยวเลยเด้ สิไปต่อ
บัดนี้
ก็มาอัน